วันนี้ผมจะมารับพ่อจากต่างจังหวัดนะครับผมจะพาฝาแฝดของผมที่พ่อไม่รู้ว่าพ่อมีหรือเปล่านะครับคือทามมี่นะผมจะพาทามมี่มาเจอพ่อนะเฮียใส่ได้เหรอวะ
เรามาทางนี้แล้ว
เลิกได้บอกพี่ผมไม่รู้แล้วว่าไอ้นี่แกล้งใคร
นั่นเนี่ยหนักอยู่อันเนี้ย เข้าเลยอันเนี้ย
เข้าอะไร
เข้าคุกเข้าคุกเข้าคุก
เข้าคุกเลยสัส
เลยสัส
ระยองจริงๆมองหางตากันเงี้ย สวัสดีครับผมธามไทนะครับอยู่กับช่อง THAITIME นะครับก็วันนี้ผมจะมารับพ่อจากต่างจังหวัดนะครับจากที่ขนส่งไม่รู้เขาอารมณ์ไหนเขาจะมา
ที่นี่นะฮะ
พ่อบอกเอารถตู้มารับหน่อยผมก็มานะฮะแต่ว่าผมจะไม่มารับธรรมดาคือพ่อผมเนี่ยสมัยก่อนชอบแกล้งผมมาเยอะนะครับคือตอนนี้ผมก็จะเอาคืนบ้างคือผมจะพาฝาแฝดของผมที่พ่อไม่รู้ว่าพ่อมีหรือเปล่านะครับคือทามมี่นะผมจะพาทามมี่มาเจอพ่อนะฮะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าพ่อจะรู้สึกยังไงถ้าเห็นทามมี่นะครับไป โอ้โหพี่หยิบตัวนี้ทำไมเนี่ย
แม่ชีไงเห็นหัวกลมๆได้
พี่ นี่มันซีทู พี่ หยิบมาทำไมวะปกติ
เนี่ยแหละชุดนี้แหละ
ใส่ได้เหรอวะผมนึกว่ามันจะเป็น feel แบบว่าเหมือนเดรสแบบเหมือนชุดที่พี่ใส่งานวันเกิดผมอะ
โอ้ยนั้นเบาไป
กางเกงมันใส่
โอ้โห
ผมไม่รู้แล้วว่าไอ้นี่แกล้งใคร
นั่นเด็กบอกคอนเทนต์จะแกล้งพ่ออันนี้แกล้งพ่อหรือแกล้งตัวเองวะเนี่ย
เลิกได้บอกพี่ผมเห็นชุดแล้วผมไม่อยากออกไปแล้ว
เฮ้ย อุตส่าห์มารับแล้วมีอีกลองดูก่อน
ผมเห็นชุดแล้วผมไม่อยากออกไปแล้วอะเหมือนเศษผ้าเลยเฮ้ยอันนี้เหมือนจะได้นะ
เอาตอนนี้แหละมีกางเกงด้วยมีกระโปรงด้วย
เหมือนจะได้นะ
ชุดนี้แหละ
อันอื่นน่าจะแตกว่ะ
เอาเปลี่ยนในรถเลยแล้วเดี๋ยวเราลงไปรับพ่อกัน
เพราะมันเป็นเข้าเซตกันบอกว่ามันเท่ดี
นี่แหละ
เราหยุดตรงนี้แล้วเหรอ
เฮ้ยมาแล้วก็เอาให้สุด
เรา
เรา
อ๋อ
มาทางนี้แล้ว
ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นเรื่องง่ายๆ
ตอนแรกคิดว่าแกล้งพ่อไงไปมานี่กูแกล้งตัวเองนี่หว่า
ทำช่องเหมือนไม่ใช่แกล้งคนอื่นนะแกล้งตัวเอง
กลายเป็นเราอายกว่าฮะ
โอ้โหพี่เอสนี่แม่งเว้าสัตว์อ่ะ
เข้าได้ปะวะ
พี่ว่าหนักอยู่อันเนี้ย
มันเข้าได้ปะวะ
ลองดูก่อนอ่ะเปลี่ยนดูก่อนเปลี่ยนดูก่อน
เขาใจเข้าไหมว่าแต่งตัวแบบเนี้ย แต่เขาไล่นี่กว่าเดิมเลยนะ
เฮ้ยคอนเทนต์
แม่งเอ้ยโอ้โห ผมว่าชุดนี้ไม่ได้ทุกคน
ได้
มันเล็กไปพี่เอสเขาจะไม่ให้เข้านี่มัน
ได้
อาจารย์
แล้ว นี่มันอาจารย์แล้วพี่เอส
ถ้าใส่กางเกงด้วยนี่หนักกว่านี้ไงเนี่ย
มันไม่ได้
พี่เอสเข้าไม่ได้จริงๆผมว่าโดนไล่ออกมา มันเข้าไม่ได้พี่เอส
ได้เชื่อดีเอาเสื้อคลุมไปก่อนปะล่ะแล้วเข้าไปข้างในค่อยไปถอดออก
มันน่าจะเดินเข้าไปแต่แรกไม่ได้นะพี่เอส
ไม่เข้าไปแล้วอ่ะได้เว้ยถ้าเกิดเดินเข้าไปถึงข้างในแล้วอ่ะได้แต่ไอ้ตรงข้างหน้าเห็นมันมีคนนั่งอยู่มันอาจจะงงว่าเหี้ยอะไรวะ
เห็นปะ
เหมือนคนเล่ร่อนอ่ะ
แกล้งใครวะมันมีชุดอื่นแล้วเหรอ
อันนี้แหละเชื่อดิ
เข้าได้จริงเหรอพี่ว่าเข้าได้เหรอ
ได้กูได้หมดอะกูคนถ่ายกูไม่อาย
โอ้ย
มันไม่มีกางเกงตัวอื่นแล้วเหรอพี่ยีแม่งผมว่ายีแม่งไม่ได้ยีมันเห็นเนื้อหนังประมาณ 80%
เอ้าผู้หญิงยังใส่ได้เลยเราก็ต้องใส่ได้ดิเอาเสื้อคลุมไปเนี่ยตัวเนี้ย
พี่ นี่เป็นคนบ้าแล้วแม่งไม่ได้มีความเข้ากันอะไรเลยอ่ะ
ลองดูลองใส่ดิ
ผมคิดว่าพี่จะเอาเสื้อยาวๆมาให้ผมอ่ะทำไมพี่ไม่เอาเสื้อยาวๆมาวะ
สรุปแกล้งใครวะ เอ้าก็บอกจะแต่งหญิงมันก็ต้องให้มันดูเป็น
เอาผู้หญิงใส่ชุดยาวๆไม่ได้เหรอ
โอ้โหมันเรียบร้อยไป
พี่เอสมันคนบ้าเอาดิมันไม่มีความเกี่ยวข้องเหี้ยอะไรกันเลยอ่ะ
ลองใส่ดิลองใส่ดิกูว่าโดนรวบแน่นอน
ว่าโดนรวบแน่นอน
จริง
ไอ้เย้ไหนดูดิเฮ้ยได้เนี่ยชุดคลุมแล้วก็ เหมือนเกาะอกนิดนึงนี่ไง
พี่เอส
ยกทรงอ่ะเนี่ยผู้หญิงเขาใส่กันแบบนี้
อ่ะผู้หญิงใส่แบบนี้เหรอถ้าพี่เจอผู้หญิงใส่แบบเนี้ยพี่จะเดินเข้ามาคุยด้วยป่ะ
กูเดินเป็นรวบเลย พี่ว่าตัวเนี้ยได้
แต่ผมไม่อยากได้กางเกงไอ้ตัวนี้อ่ะ
พี่ว่าใส่อย่างนี้เว้ยจริงๆเอออย่างเงี้ยใช่โอ้โห
ใช่หรอเงี้ยหรอ พี่เอส
เอ้ยจริงๆไม่อันนี้ไม่ได้ปั่นของจริง
เขามียามนะพี่
คนดูนะครับถ้าชอบนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะนี่คือทุ่มเทมากเลยนะ
เย้ยกูยังไม่ทำแล้วคิวเนี่ยไม่ลง
ได้อันเนี้ยได้เชื่อพี่ดิอันเนี้ยเข้าเลยเข้าเลยอันเนี้ย
กูไม่ลงแล้ว เข้าอะไร
เข้าคุกเข้าคุกเข้าคุก
เลยสัส
เลยสัส
ดูพี่เอสหยิบมา
เสื้อหมา
เหี้ย เสื้อมา
นี่มีเกงเข้าชุดนะสีเหลืองอ่ะเมื่อกี้ไปไหนเออเนี่ยเข้าเซ็ตกับเสื้อหมา
ไม่รู้หนักกันแล้วนะบอกพ่อกลับไปก่อนได้ป่าวะ
เฮ้ยเร็วเดี๋ยวพ่อรอนานไป
แกเขารอเหอะเนี่ย
อ่ะเป็นไงใส่กางเกงแล้วดีขึ้น
นี่พ่อเขียนว่าใกล้ถึงแล้วนะครับยังไม่รู้จะเข้าไปข้างในหรือเข้าคุกก่อนตอนนี้
ได้เหมือน
มันไม่โดนจริงใช่ปะ
ไม่โดนเชื่อเด็กนี้คือปกติอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวถามคนดูพอใส่วิกแล้วก็
ใครพิมพ์ปกติเดี๋ยวกูแบนให้หมดเลย
ใส่วิกก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ ไม่มีหนวดด้วย
ถ้าผมโกนหนวดเป็นไงลอกอาจจะลอกก็ได้ป่ะผมโกนหนวดอะ
เออสาวเลยสวยอ่ะพี่ว่าเดินข้างหลังมีเนี่ยคนลงมาสะกิดหลังอ่ะ
ลงมากระทืบมันได้วะ
ได้ก็นี่ไงเดี๋ยวเราลงไปฮะถ้าเกิดว่า เดินไปไม่ถึงพ่อ
พี่เอยังพูดไม่หยุดเลย
ถ้าเดินไปไม่ถึงพ่อเดี๋ยวเราจะได้คอนเทนต์ใหม่ไง
จะมาหาพ่อโดนรวบซะก่อน
เดี๋ยวเราเปลี่ยนชื่อหัวคลิปเลย
อันนี้พ่อถึงแล้วนะครับคือเขาบอกเขารออยู่ชั้น3ชั้นศูนย์อาหารอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
กินข้าวไปกินข้าวเขาหิวพอดี
กูจะขึ้นไปถึงชั้น3ไหมเนี่ย
กลายเป็นอันนี้เหมือนโดนพ่อแกล้งนะเนี่ยเรื่องที่พ่อยังไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ยเขาบอกคือ
ไม่ใช่
ทำไมเดินขึ้นไปอีก
อ้าวไปเดี๋ยวดูจะโดนรวบไหมนะครับ
มาค่ะทุกคน
ไปเลยค่ะ
เชิญมาค่ะ ผู้หญิงเขารู้สึกอย่างนี้กันเหรอวะ มา
เฮ้ยดีดีคนเหลียวทุกคนเลย
รู้สึกแปลกๆเฮีย
เฮ้ยพี่ลืม record ป่ะ
เฮ้ยพี่เอส
เดินใหม่แล้ววะ
ใช่เหรอพูดจริงปะเนี่ย
พูดเลยพูดเลย นี่ข้างหน้าเนี่ยเดียวไป
ไม่เห็นด้วยเฮียจำไม่ได้เหรอ
เดินหนีเหรอ เดินหนี ไปลากมาลูก
เสียขา
แม่งเวรกรรมจริงๆ
เสียขา ไปค่ะ ไปค่ะเสีย
โอ้โห
ไปค่ะเสีย ปลาเสียกลับบ้าน
แม่
กลับบ้านเลยเสีย
มาอีบ้า มันรับกันได้ไง
ปลาเสียเสียจะไปไหนคะ
แม่ง เวรกรรมจริงๆ
เสียไปแล้วค่ะเสีย ไปค่ะ ไป ไงคะเสียขา
โอ้มึงทำไปได้อีห่าลาก
ทำไมอะ
ใหญ่
ทำไมอะเสีย
ไอ้เหี้ยพวกมึง ระยำจริงๆ
เสียขาไปขึ้นรถค่ะ ไปค่ะเสีย
ใจมึงได้วะ
เมื่อกี้หันหนีเดินหนีแล้วแย่ตอนแรก เราขึ้นมาถึงชั้น3นะครับตอนนี้
หน้าโดนจับใช่ไหม
ไม่ต้องแคร์สายตาใครนะคะก็พาเสียเขาออกมาแล้วนะคะก็กำลังจะถึงรถแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะเสีย
ใจมึงได้ยอมยอมยอม แม่งหน้าโดนรวบถึงข้างหน้าเลยฮะ
เป็นไงบ้างคะเสีย
อุ้ยอะไรกันทำกันเนี่ย
จำ
ไม่กลัวโดนรวบถึงข้างหน้าไว้หาไม่ประกันตัวนะมึง
เมื่อกี้ก็กลัวอยู่เมื่อกี้คุยกับกล้องมาเสียโดนรวบอยู่กัน
แล้วหนี
เมื่อกี้เห็นแล้วคือเดินหนีใช่ป่ะเมื่อกี้เห็นหรือเปล่า
ไม่กล้ามองอีก
มาถอดเลยไม่ไหวแล้ว
อ้าวเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยหลวงพ่อไอ้ดูบาสเนี่ย
เฮ้ยพ่อเพิ่งมาเหรอ เฮ้ยพ่อเพิ่งมาเหรอเอ้ามาไงอะ
อ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อดีใจว่าไงมีลูกสาวไอ้
เมื่อกี้เขามาไงพี่เอสเอาขึ้นมาเองเหรอ เฮ้ยมาไงอะ
เร็วจริง
เมื่อกี้คนเดินแบบเดินผ่านไปผ่านมาไม่จะรู้สึกยังไงวะเสียไปพาใครมาวะ
คนแม่งไม่กล้ามองอะแม่งมองหางตากันเงี้ย
เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เราพ่อขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแต่ผมขออนุญาตเปลี่ยนชุดกันได้ไหมไอ้ยี่ผมไม่กล้าแล้วนี่เมื่อกี้ทามมี่ไปแล้วไงเจอแล้วฮะ
มีลูกแฝดลืมไป
เดี๋ยวจะให้เรียกกลับมาไหมหรือไง
เห็นแล้วเจ็บจงคลอดมากเลยเมื่อกี้
จะให้เรียกกลับมาเปล่าหรือไง
ไม่ต้อง
ได้งั้นเดี๋ยวผมทำไทยขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันเอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วสมใจพ่อแล้วนะฮะ คือจะถามว่าถ้าผมเป็นอย่างนั้นไปเลยเนี่ยทามมี่กลายเป็นร่างนั้นตลอดกาลรู้สึกไงบ้าง
ไม่รู้สึกอะไรนะรับได้
ไม่ดีครับไม่ไหว
ไม่ จริงๆรับได้เพียงแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยมันตกใจ
เอาทำไมอ่ะ
ก็อยู่ๆมันโผล่มาหากระเทยยักษ์ ว่าไอ้เฮียนี่มันบ้าเปล่าวะแค่นั้นเองถามว่าถ้าจะเป็นจริงๆเนี่ย
ตัวนิดเดียว
I don't mind เข้าใจไหม
พ่อก็เป็นอยู่
ไม่เพราะพ่อก็ไกลๆอยู่ตอนนี้ก็โอเครับได้มาจูบดีดิ
เสียดายหน้าแต่งไปเจอย่า พ่อเอ้ย จริงๆพ่อหน้าแต่งไปเจอย่าด้วย
แค่นี้กูก็แย่แล้ว
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง THAITIME ให้ธามไทด้วยนะครับผม อยากให้พ่อแต่งหญิงก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ
แต่มึงเล่นแรงไปนะ
ส่วนใครที่ยังไม่ชอบเนี่ยก็ ดูคลิปหน้าก่อนก็ได้นะครับค่อยกดก็ได้นะครับรอชอบก่อนนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผม เซีย
นั้นไม่ดี เพราะทุกครั้งก็เห็นเธอกลับไปทุกทีทุกที